ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนรักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับกอสซิบบันเทิงจีนประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ที่ช่อง YouTube Be Joyful นะคะแอดหวานฝากเพื่อนๆกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเพลินๆมาอยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ <laughs> ก็จะได้อยู่ด้วยกันนะคะแทบจะตลอดเวลาเลยถ้าท่านใดที่กดฟังเสียงแอดหวานนะคะสำหรับใน episode นี้เรามาเริ่มต้นจากคุณเติ้งเหวยกันก่อนนะคะ ตอนนี้เขากำลังได้รับคำชมเชยในเรื่องของเป็นตัวแทนของสื่อแฟชั่นระดับนานาชาตินะคะ มากมาย เพราะว่าด้วยความหล่อสูงยาวเข่าดีนะคะ หน้าตาคมมากๆเลย แล้วก็มีความเป็นเอเชียด้วยนะคะ ก็ทำให้แฟชั่นหลายๆแบบหลายๆฉบับเลยนะคะ ก็จองคิวเติ้งเหวยก็เรียกได้ว่าทั้งบทสัมภาษณ์เอ่ยแล้วก็ทั้งวิดีโอคลิปอะไรต่างๆนะคะ นิตยสารแฟชั่นชั้นนำอย่าง Vogue Italia เอง ก็แบบติดต่อเติ้งเหวยนะคะ ถ่ายแบบโน่นนี่ก็เรียกได้ว่าอิทธิพลด้านแฟชั่นของคุณเติ้งเหวยนั้นสูงมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับคุณเติ้งเหวยด้วย เดี๋ยวก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วก็น่าจะเป็นปีดีๆ ของคุณเติ้งเหวยแล้วนะคะข่าวต่อมานะคะก็มีคนพบคุณฐานเจียนซือค่ะ บนถนนแห่งหนึ่งที่ปารีสนะคะ เขานั้นย้อมผมเนาะทำผมสีน้ำตาล แล้วก็ใส่เสื้อโค้ทยาวสีน้ำตาลนะคะ เขาไปเดินเล่นตามถนนในปารีสอย่างสบายๆค่ะ แล้วก็เปล่งประกายบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ คนจีนมีอยู่ทุกมุมโลกค่ะ เขาเห็นก็จำได้แล้วอ้าวฐานเจียนซือนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ คุณฐานเจียนซือมีตารางงานที่แน่นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วในตอนนี้เขาเข้ากองถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่เจอเขาไปสักพักหนึ่งนะคะ ยกเว้นรายการวาไรตี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ต้องเข้าฉากถ่ายทำกับคุณ กองเนาะกองละครใหม่นะคะ แสดงคู่กับคุณลู่อี้เสี่ยวนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ทีนี้นะคะก็มาดูเรื่องราวของคุณเซียวจ้านกันบ้างนะคะ ตอนนี้เซียวจ้านมีละครที่ถ่ายทำเสร็จไว้แล้ว แล้วก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการหลังการถ่ายทำเสร็จนะคะ คาดว่าในปี 2026 เนี่ยจะได้ดูคุณเสี่ยวจ้านในบทของคุณหมอนะ คุณหมอผู้รักบ้านเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ รอติดตามชมผลงานของเสี่ยวจ้านได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องราวของคุณจินเฉินนะคะ โอ้โหทำดีมาเกือบตลอดเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิง เพียงแค่พลาดไปในเรื่องของการขับรถนะคะ ก็ทำให้เธอ โดนวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อเป็นจำนวนจากแบบไม่ใช่สื่อ <laughs> คือจากสื่อเองด้วยแล้วก็จากเหล่าบรรดาของชาวเน็ตเองด้วยนะคะในเรื่องของการขับรถค่ะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ส่งผลกระทบเนาะในเมื่อมีเสียงจากชาวเน็ตเยอะทำให้เธอก็ไม่ได้ไปร่วมงานไอ้ตรงเปิดโปรโมชั่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเธอก็ยังคงเป็นนางเอกสาวที่ได้รับความสนใจจากผู้กำกับรุ่นใหม่ๆอยู่นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องราวของเธอจะเงียบไปอะไรเมื่อไหร่นะคะก็น่าจะต้องออกงานเร็วๆนี้แหละเพราะเธอมีทั้งผลงานละครแล้วก็ภาพยนตร์ด้วยนะเพื่อนๆต่อมานะคะคุณหยางจื้อค่ะคุณหยางจื้อนะคะก็ประสบความสำเร็จที่ในเรื่องของงานโฆษณาได้งานโฆษณาเพิ่มมาอีกแล้วนะคะหลังจากที่ on air เรื่องไอ้ต้นไม้แห่งชีวิตจบไปอะค่ะโอ้โหก็รับทรัพย์กันต่อนะคะสำหรับเว่ยป๋อของคุณกงจินค่ะตอนนี้คึกคักมากเลยนะคะคือตั้งแต่เรื่องตำนานนาทีมืดเนี่ยคือทั้ง on air แล้วก็จบไปแล้วทำให้กระแสของคุณกงจินนั้นบอกได้เลยนะคะผู้คนเข้าไปชื่นชมมากแล้วก็เว่ยป๋อมีเข้าไปเขาบอกว่ามีการสถิติบันทึกสถิติเอาไว้เข้าไปเนี่ยมากกว่า5ล้านครั้งกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนั่นเองมีคนสนใจคุณกงจินเยอะนะคะซึ่งโดยปกติแล้วพวกเราสามารถจะวิเคราะห์ได้เนาะจากข้อมูลคือมันไม่ใช่จากเรื่องตำนานนาทีมืดอย่างเดียวหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ผู้ชมเหมือนได้อยู่กับเขาบ่อยๆเพราะว่าเขาก็ร่วมรายการวาไรตี้อยู่นะเพื่อนๆแล้วก็ด้วยนิสัยบุคลิกนะคะของคุณกงจินเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสผู้คนก็ชอบเขามากขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะก็มีข่าวของคุณช่ายฉีคุณนะคะเขานั้นแบบส่งอัลบั้มใหม่ของเขาไปเข้าประกวดรางวัลแกรมมี่ด้วยนะเพื่อนๆซึ่งก็เป็นรางวัลสากลรางวัลใหญ่ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะคะส่งไปเรียบร้อยแล้วก็การเข้าร่วมแสดงสดในปีหน้าก็จะมีเขาอยู่ด้วยค่ะตอนนี้เขากำลังไปได้สวยในฝั่งตะวันตกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ยึดติดกับการกลับมาทำงานในวงการบันเทิงจีนด้านอื่นๆมากนักก็คือตอนนี้เขาไปเอาดีทางด้านเพลงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการยื่นขออนุญาตจัดคอนเสิร์ตของเขานะคะที่ต่างประเทศยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาอันนี้น่าจะหมายถึงที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเอ่ยเนื่องจากเขายังต้องเอาใจแฟนๆในตลาดจีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเขาจะได้รับการอนุมัติอะไรเมื่อไหร่นะคะอ้าวสู้ๆค่ะเขาก็มีพร้อมทุกอย่างเนาะคุณชายฉีคุณนะคะมีความอินเตอร์มีความรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชายเท่ๆหล่อด้วย <laughs> เอาละค่ะจากนั้นนะคะก็มีข่าวเนาะว่าเพลงฮิตนะคะ Love You Too ค่ะของคุณเฉินเหวยถิงกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะก็เรียกได้ว่าแบบ Lucky in Game Lucky in Love มากๆสำหรับเฮียเฉินเหวยถิงของพวกเราได้ลูกชายด้วยนะคะแล้วก็ละครก็ ปังปุริเย่สุดๆสำหรับเกมรักในเงาหลวงค่ะ <laughs> เอาละค่ะข่าวต่อมาเป็นของคุณอี้ซูซินนะคะ ก็มีข่าว ลือมากมาย แต่ว่าในกระแสข่าวที่เป็นข่าวโจมตีเธอก็ยังมีข่าวดีอยู่นะเพื่อนๆ นั่นก็คือนะคะ คุณอี้ซูซินนั้นก็เน้นย้ำว่าตัวของเธอเนี่ยมีทรัพยากรนะคะต่างๆยังอยู่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซีรีส์นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ คือตัวของบทน่าสนใจมากเลยเพื่อนๆ แอดหวานเล่านิยายเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะ เพราะว่ามันสนุกไง เพื่อนๆไปฟังกันได้ที่ ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by วันชูก้านะคะเอาละค่ะ แล้วก็มีถ่ายนิตยสารด้วยนะคะ แน่นๆเลย แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ก็ได้รับการยืนยันว่ายังอยู่ครบถ้วนค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นการยืนยันกับทางนักลงทุนเนาะยังคงไว้วางใจคุณอีสุสินได้นะคะ ก็สู้ๆไม่เป็นไรนะคะต่อมานะคะก็มีเรื่องเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะที่ของจีนซึ่งไปตั้งกล้องถ่ายทำกันที่กองในประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เรื่อง Tax Concubine นะคะ เรื่องนี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลม้าทองคำที่ไต้หวันนะคะเพื่อนๆก็ต้องรอดูไม่เคยดูเนาะเรื่องนี้เพื่อนเคยดูมะไม่เคยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ แล้วตกลงจะได้รางวัลไหมอะไรไหมก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรออัปเดตข่าวก่อนนะคะ แล้วก็มีผลงานเรื่อง Wandering นะคะ Wandering Life โอ้โห <laughs> Wandering Life นะคะ ของหวงปอแล้วก็ฟ้านเฉิงเฉิงค่ะ ทำรายได้ในช่วงแบบวันหยุดยาวนะคะ ก็ทำได้ไม่ดีวงการของภาพยนตร์ก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรเนาะ <laughs> รายได้ก็ 228 ล้านหยวน อันนี้คือคาดเอาไว้นะคะ นี่คือผลงานWandering Life นะคะ หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวนะคะที่คุณเคอร์เชียที่แบบว่าเข้าไปพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ด้วยนะคะ แต่อะไรก็ตามมันเป็นแวดวงอินฟลูเอนเซอร์เนาะ คนไทยอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จักอินฟลูเอนเซอร์จีน แต่เล่าให้ฟังก็ได้นะคะ คือคุณเคอร์เชียเนี่ยนะคะ เธอรู้สึกว่ามูลค่าของเธอเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ เธอเข้ามาสู่วงการอินฟลูเอนเซอร์เพื่อ live streaming อีคอมเมิร์ซค่ะ แต่ว่าเวลาที่เธอไลฟ์เนี่ย เธอเชิดๆมากเลยเพื่อนๆ คือทัศนคติของเธอในการพูดคุย แล้วก็ live streaming นะคะ กับแบบผู้ชมเนี่ย คือมีความก้าวร้าวนะคะก้าวร้าว แล้วก็พูดจาติดดูถูกดูแคลนด้วยนะคะ ซึ่งทำให้แบรนด์นะคะ ที่ให้เธอมาเป็นผู้ที่ขายของให้นะคะ ก็แบบไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าเธอไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของแบรนด์ในระหว่างที่ live streaming การโปรโมทอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เธอเหมือนกับโดนบล็อกในวงการของแบรนด์ต่างๆ คือพอทำผิดจากแบรนด์เดียวนะใช่ไหมคะ มันก็ในแวดวงเนาะของอินฟลูเอนเซอร์แล้วภาพที่ออกไปมันก็ไม่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาดีๆถึงแม้ว่ายังไงดีอะถึงแม้ว่าตัวเองจะเลิศเลิศเชิดเชิดแล้วรวยมากอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดทำงานในแง่ของการ live streaming การทำอีคอมเมิร์ซมันก็ต้องเปิดเผยเนาะเพื่อนๆเนาะมันต้องมีความ friendly มันต้องมี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันต้องแบบมีความดี หรือไม่ก็มีความสบายใจให้คนที่เขาจะมาซื้อของกับคุณอะไปที่คุณ present อะไรประมาณเนี้ย ก็พลาดไปเนาะแต่เธอสวยอยู่นะ หน้าตาก็เป็นบล็อกแบบอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเพื่อนๆโอ้หน้ายาวๆ ขายาวๆโน่นนี่ <laughs> ต่อมานะคะ ก็มีข่าวข่าวเนาะของคุณหยางจือตอนนี้เธอมีละครที่เป็น spare เอาไว้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ อีก 2 เรื่องรวมเป็นกับไอ้ Golden Hairpin บันทึกปิ่นก็อีกเป็น 3 เรื่องโอ้คุณหยางจือ ในปี 2026 ได้เจอเธออีกแน่นอนนะคะ Family Business ก็จ่อคิวแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงได้ดูกันค่ะ จากนั้นมีข่าวนะคะของคุณโต้เสี่ยวแล้วก็คุณเหอเฉาเหรียญนะคะ ปรากฏตัวร่วมกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีข่าวลือเรื่องการหย่าร้างค่ะ ทั้งคู่ไปพักผ่อนด้วยกันที่ออสเตรเลียนะเพื่อนๆซึ่งก็เอาละเราก็เชื่อว่าพวกเขายังไม่ได้เลิกกัน คู่นี้คงใช้คำว่าหย่าร้างกันไม่ได้ไงก็เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามเขาก็คงยังมีสถานะเป็นสามีภรรยากันอยู่นะคะโอ้แต่ละใครอกหัก <laughs> ใครอกหักเอ่ยนะคะต่อมาเป็นข่าวนะคะ แบรนด์ Prada ค่ะ ติดต่อคุณหยางมี่นะคะ แล้วก็คุณหยางมี่ก็เซ็นสัญญาอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเลเลย อันนี้ตามเนื้อข่าวเนาะเพราะกลัวว่าหากล่าช้าไปจะทำให้ทาง Prada เปลี่ยนใจไปติดต่อคนอื่นนั่นเองนะคะเอาละค่ะ <laughs> จริงๆแล้วเขาบอกว่าแบรนด์ Prada มันมีเรื่องราวของเหมือน black black อะไรเงี้ยนะคะ เป็นอิทธิพลลึกลับด้วยของแบรนด์นี้ แต่ว่าหยางมี่ไม่กลัวใช้คำนี้หยางมี่ไม่กลัวแอดวานก็ไม่กล้าที่จะแบบอ่านตามข่าวสักเท่าไหร่ แต่ว่าใช้คำอื่น อิทธิพลบวกจุดๆนะคะ ลึกลับของแบรนด์ Prada แต่ว่าอย่างไรก็ตามหยางมี่ไม่กลัวนะคะ แล้วก็แน่นอนหยางมี่ก็ได้ขึ้นปก Vogue นะคะ ฉบับใหม่ด้วย ก็ทำให้เธอมีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะเอาละค่ะ ต่อมานะคะมีข่าวแพร่สะพัดบนโลกออนไลน์นะคะว่าคุณโอฮาวจะมาเป็นพระเอกในเรื่องใหม่ของคุณหยางจือค่ะ ก็เอาอีกแล้วเพื่อนๆเป็นแนวยุคที่แบบย้อนกลับไปในปี 1980 อะไรประมาณนี้แล้วก็ 1990 โอ้ยอะดูแบบสาธารณรัฐอีกแล้ว คนในประเทศจีนเขาชอบดูกันไงแบบนี้นะคะ แต่พวกเราก็รู้สึกนะ 1990 หรืออะไรเงี้ย คือชุดแฟชั่นฟิล์มอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่ค่อยเลิศ แต่ไม่เป็นไร เราก็หยางจือการันตีทุกอย่างได้นะคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับทางด้านของเจ้าลู่ซือเจ้าลู่ซือก็มีเช่นเดียวกันนะคะเจ้าลู่ซือก็โอ้โหข่าวเขียนแบบนี้เลย เจ้าลู่ซือไม่อายเลยนะที่จะเปิดกลุ่มนะอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์ของเธออย่างเป็นทางการแบบสาธารณะเลยนะคะก็คือเจ้าลู่ซือนี้ได้รับเหมือนกับแบบ ฉีกทุกกฎแหกทุกแบบกฎไปเลยนะคะเพราะว่าปกติดาราดังๆก็จะไม่โอ้เขาใช้คำแรงอ่ะใช้คำว่าลดตัวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์จริงๆแล้วมันน่าจะไปควบคู่กันได้เนาะไม่ควรจะไปแบ่ง แบ่งระดับชั้นอะไรกันแบบนี้ปะนี่มันยุคไหนแล้วอะยังมีชั้นอีกนะ แล้วก็บอกว่าเจ้ารู้สึกนั้นแบบลดตัวเองลดตัวเองไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยอะไรด้วยทำควบคู่กันไป โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นอย่างนี้กันทั้งหมดแหละ ดาราก็สามารถที่จะมา live stream ได้ขายของได้อินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวนี้นะคะ ผู้ติดตามเยอะๆก็มาเป็นดาราได้ แล้วก็แบบมีคนติดตามเยอะด้วยบางได้รายได้เยอะกว่าดาราบางคนอีกเออเนาะเมื่อไหร่จะยกเลิกสักทีการจัด แล้วก็การใช้คำพูดแบบเหยียดหยามกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ข่าวคุณจางว่านอี้นะคะ พระเอกท่านนี้น่ารักมาก พยายามจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปกองถ่ายทำด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มีความแก่ชราแล้วค่ะ เขาอยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาด้วยกันให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งไปก็ไม่ได้รบกวนการถ่ายทำแต่อย่างใด เพราะว่าคุณจางว่านอี้เขามีรถบ้านใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็บางครั้งก็เดินไปดูการถ่ายทำของลูกนะคะโอ้น่ารักเนาะจางว่านอี้นะคะ หนุ่มราศีเมษนะคะ <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นก็มีข่าวนะคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ก็กำลังเนาะเลือกโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่นะคะ เดี๋ยวก็รอ confirm แล้วกันค่ะ ก็ยังอยู่กับทาง iQIYI นะเพื่อนๆเอาละค่ะ แล้วก็มีข่าวของคุณหลิวซือซือแล้วก็คุณหนีหนีนะคะ เขาบอกว่าคู่นี้ไม่มีความสัมพันธ์กันดีนักในชีวิตส่วนตัวนะคะ หลังจากเหตุการณ์บันทึกเสียงเนี่ยทั้งสองคนต่างก็ไม่สนใจภาพลักษณ์ แล้วก็ออกแถลงการโจมตีอีกฝ่าย โอ้ตายแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเต้าหรือเปล่าเนาะหลิวซือซือกันหนีหนีปกติแต่ก่อนเขาก็เป็นเพื่อนกันดีนะเพื่อนๆอ่ะต่อมานะคะก็เป็นสารคดีของคุณหวังอี้ป๋อนะคะที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ตัวนิ่มอะค่ะก็ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในโปรแกรมฉายนะคะการกุศล Journey of the Light and Shadow ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะ ฉายในช่วงเทศกาลภาพยนตร์ของไอไก่ทองคำเพื่อนๆค่ะ Golden Rooster แล้วก็ 100 Flower นะคะโอ้สองเวทีเลยเหรอ โอ้โอเคค่ะ ก็ไปแสดงที่นั่นแต่ไม่รู้ว่าได้เข้าชิงรางวัลอะไรหรือเปล่าเนาะประเภทสารคดี ไม่แน่อาจจะได้ก็ได้ถ้ามีรางวัลแจกนะแอดวานหมายถึงรางวัลในสาขาสารคดีนะคะเพื่อนๆ ปกติติดตามแต่รางวัลในสาขานั่นสาขาภาพยนตร์หรืออะไรก็ว่าไปอ่ะต่อมานะคะ คุณหูเกอร์ค่ะจะเข้าร่วมแสดงในโซซานนะคะ ของถังเหรินในแบบเดือนธันวาคมงั้นก็ต้องเปิดเนาะเปิดกล้องไปแล้วสิ ไม่มีข่าวเลยเพื่อนๆเขาเล่นบทเป็นจางจูเจิ้น เดี๋ยวต้องรอดูทำไมไม่มีข่าวหรือว่าไม่ได้เปิดเดี๋ยวแอดวานไปหามาให้นะคะ ว่าคุณหูเกอร์ มีผลงานเรื่องใหม่ชื่อว่าโซซานจริงหรือเปล่านะคะ ข้ามทะเลนะคะ ไปไต้หวันกันหน่อยค่ะ เขาบอกว่านะคะเหล่าบรรดาวัยรุ่นไต้หวันอ่ะเรียกร้องให้โจเฉินนะคะ กลับมาแสดงละครไอดอลอีกครั้ง เพื่อนๆรู้จักคุณโจเฉินใช่ไหมเธอเพิ่งจะตัดสินใจแต่งงานไปนะคะ โจเฉินที่ผลงานล่าสุดเธอเป็นจีนย้อนยุคที่เล่นเป็นองค์หญิงใหญ่เวอร์ชันละครของภูผาอิงนาทีอะค่ะ ที่ติงอี้ซีกับคุณวิกตอเรียซ่งเป็นพระเอกนางเอกอะนะคะนั่นแหละเนี่ยแหละโจเฉินนะคะ ก็แต่ว่าเธออ่ะ เธอแน่มาก เธอปฏิเสธอย่างสุภาพนะคะ เธอก็บอกว่าอายุของเธอไม่เหมาะสมแล้วแต่ว่าเธอนะมีช่วงหนึ่งที่รุ่งเรืองสุดๆเลยนะคะ ในช่วงที่เธอเป็นวัยรุ่น ทุกคนรู้จักเธอหมดเลยนะคะ ทั้งจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ทั้งที่ไต้หวันด้วยค่ะเอาละค่ะ อาชีพของจางรั่วหนานนะคะกำลังรุ่งเรืองค่ะ ในฐานะ1ใน3นางเอกนะคะของ Enlight Media อันนี้คือค่ายของน้องเขานะคะ ตารางงานของจางรั่วหนานตอนนี้แน่นขนาดอยู่เสมอเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายทำเนาะผลงานเรื่อง Girlfriends กับคุณจินจิงเป็นเรื่องแรกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าร่วมในกองของ What Time Is It Rare นะคะของชูโยหนิงนะของชูโยหนิง ก็น่าดูมากๆเลย What Time Is It Rare นะคะ ก็รอชมผลงานแล้วกันค่ะ คุณจางล้วนหนานตอนนี้ก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพเนาะ เพราะว่าต้องลดน้ำหนักต้องอะไรมากมาย แล้วก็รู้สึกว่ากำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะแบบแค่เริ่มๆก็ได้ไม่รู้เหมือนกันไงเพื่อนๆไม่อยากจะให้ผอมเยอะอ่ะก็อยากจะเพื่อตามปกติน้องก็ตัวเล็กอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งผอมเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยก็คือจะต้องให้รับ character เป็นตัวละครที่เป็นมะเร็งในผลงานเนาะในผลงานภาพยนตร์หรือว่าละครอะไรเงี้ยก็ทำให้ต้องลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วเทรนด์ที่จีนเราก็เห็นว่านางเอกอ่ะเขาจะต้องผอมแบบเพียวๆเลย ก็อาจจะหาเหตุผลเฉยๆ แต่จริงๆแล้วอาจจะได้รับใบสั่งมา เหมือนที่ทางหวนอี้ไง อี้เจิ้งก็สั่งเจ้าฉิง ต้องรายงานทุกครั้งวันนี้กินอะไรบ้างออกกำลังกายอะไรบ้างน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะคะ ควบคุมขนาดนี้กันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ อยู่ยากเหมือนกันเนาะเป็นดารานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเรามาอัปเดตข่าวข่าว gossip แล้วก็ไฮไลท์บันเทิงจีนกันต่อนะคะวาลาเป็นก่อนนะ สวัสดีค่ะ